ย้อนดูเส้นทางมายา คุณแม่ชมพู่อารยา ชีวิตเจ้าสาวหมื่นล้าน กว่าจะเป็นคุณแม่ลูกแฝด เป็นอีกหนึ่งซุปตาของวงการบันเทิงไทยสำหรับผู้หญิงที่ชื่อชมพู่อารยา เพราะเธอคนนี้เก่งรอบตัวสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ยังเป็นคนที่มีความคิดแง่บวกในหลายๆสถานการณ์ จึงทำให้แต่ละครั้งที่เจอปัญหาข่าวเช้า เจ้าตัวจะผ่านไปได้ในแบบฉบับของตัวเองเสมอ และในวันนี้คุณแม่ชมพู่ก็เป็นคุณแม่ลูกแฝดแล้ว เอาเป็นว่าเราจะพาทุกคนไปย้อนเส้นทางมายาของเธอกันสักหน่อยว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง ชมพู่อารยาเข้าวงการตั้งแต่ปี 2541 ซึ่งตอนนั้นอายุเพิ่งจะ 17 ปีเอง ด้วยการประกวดมิสมอเตอร์โชว์หลังการประกวดใบหน้าลูกครึ่งที่โดดเด่นของสาวชม ก็เข้าตาผู้ใหญ่ทางช่อง 7 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดง จนมีผลงานละครเป็นนางเอกเรื่องแรกอย่างเพลงพาย ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานกับทางช่อง 7 อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี 2551 สาวชมหมดสัญญากับทางช่อง 7 แล้วตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงทางช่อง 3 แทน ซึ่งแม้ตอนย้ายมาแรกๆ ชื่อของสาวชมจะยังไม่ฮอตขึ้นหิ่ง แต่หลังจากได้รับบทเรยาในละครเรื่องดอกส้มสีทอง ก็ทำให้เธอกลับมาผงาดเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ซึ่งก่อนหน้าจะตั้งครรภ์สาวชมก็มีละครต่อเนื่องพรีเซนเตอร์แน่นมาก รวมทั้งยังเป็นตัวแทนของคนไทยไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานมาแล้วถึง 5 ครั้ง และแต่ละครั้งสาวชมก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเป็นที่น่าสนใจของสื่อต่างชาติไม่น้อยเลยทีเดียว มาถึงในส่วนของความรักตั้งแต่เข้าวงการมา สาวชมคบหากับผู้ชายเพียงแค่2คนเท่านั้น คนแรกคือนักธุรกิจหนุ่มหนึ่งธนวัฒน์ที่คบกันตั้งแต่สาวชมเข้าวงการใหม่ๆ รวมๆแล้วดูใจกันถึง 8 ปี ก่อนที่สาวชมจะประกาศเลิกรา ซึ่งตอนนั้นลือกันว่าสาวหมิงชาลิสาเป็นมือที่ 3 ซึ่งสาวชมได้ใช้ชีวิตโสดอยู่นานถึงกว่า 2 ปี จนได้ผู้จัดการส่วนตัวอย่างสาวหวานเจี๊ยบ แนะนำให้รู้จักกับหนุ่มน็อตวิศรุตสามีสุดหล่อคนปัจจุบัน ซึ่งในระยะแรกความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แถมยังมีข่าวผู้หญิงคนเก่าๆของหนุ่มน็อตออกมาบ่อย แต่สาวชมก็ยังตั้งมั่นอยู่บนความเชื่อใจจึงผ่านอุปสรรคมาได้ เมื่อคบกันย่างเข้าสู่ปีที่ 6 หนุ่มน็อตก็คุกเข่าขอสาวชมแต่งงาน ซึ่งเป็นการขอแต่งงานที่โรแมนติกและน่าอิจฉาสุดๆ จนกระทั่งวันที่ 6 พฤษภาคม 2558 พิธีหมั้นของทั้งคู่ก็เกิดขึ้น เจ้าบ่าวหอบสินสอด 108 ล้านมาสู่ขอ งานนี้แม่ชมเลยกลายเป็นเจ้าสาวค่าตัวที่แพงอันดับต้นๆของประเทศไทย
ชมตลอดก็คือว่าถ้าพี่ไม่ใช่พี่แล้ววันหนึ่งชมจะยังอยู่ตรงนี้ไหมก็ชมจะบอกว่า no matter what ชมจะอยู่กับพี่ตลอด
ขอเสียงปรบมือให้เธอค่ะ
หลังจากแต่งงานไปปีกว่า สาวชมก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เพราะสาวชมได้ตั้งครรภ์และยังไม่ทันไรก็เสียน้องไป งานนี้สร้างความเสียใจให้สาวชมและหนุ่มน็อตเป็นอย่างยิ่ง แต่ทั้งคู่ก็มีกำลังใจที่ดีและปั๊มทายาทกันใหม่ จนในที่สุดก็สำเร็จ สาวชมพู่ตั้งครรภ์ลูกแฝดจนในวันที่ 6 กันยายน 2560 แม่ชมได้คลอดลูกทายาทหมื่นล้าน น้องทันเดอร์และน้องสตอม ลูกชายฝาแฝดของซุปตาคนดังชมพู่อารยาและน็อตวิสรุต ถือฤกษ์ดีลืมตาดูโลกเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 6 กันยายน 2560 โดยมีครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงและเพื่อนๆร่วมวงการมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นก่อนเข้าห้องผ่าคลอด ส่วนคุณพ่อน็อตก็ยิ้มแก้มปิได้ลูกชายสมใจเลยละจ้า